กันสิสุกแล้วพี่น้องครับ ต้มไก่สมุนไพรครับผม มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อ ต้มไก่สุกแล้วครับบัดที่นี่ สวัสดีครับพี่น้อง พบกับน้ำมน พาลุยคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งอาชีพอีกอาชีพหนึ่งของพรานโจพรานใจนะครับ พรานออด หลังจากเพิ่นไปหาปูหาปลาแล้วครับ อาชีพรองคือหาปลาครับ
อันนี้อาชีพหลัก
คืองานก่อสร้างครับ
โอ้ อาชีพหลักเฮ็ดงานก่อสร้าง
สวัสดีครับ ชาวยูทูบเบอร์ นี่คือช่างใจ คันตึกแห เขาสิเอิ้นป๋าใจหัวหงอก ไปกับป๋าใจบ่มีผิดหวัง ตึกแหนี่ มีแต่บักใหญ่ๆ เอานะ
โอเค ป๋าใจ อันมื้อนี้
ช่างออดอยู่เทิงกำลังเชื่อมเหล็กอยู่
อันนี้ช่างออดเนาะ โอเค สวัสดีครับ ช่างออด
เชื่อมเหล็ก
อันนั้นช่างโจ้ว่ะ
อันนี้ช่างโจกำลังล้างถ้วย โอ้ มีฮอดต้มไก่เด้พี่น้องมื้อนี้ มา มีฮอดต้มไก่ เบิ่งเบิ่ง นี่ แต่ว่าทันได้ลงหม้อ โอ้ นี่ ฟักไว้แล้ว
ฟักไว้แล้วเนาะ
ต้มไก่สมุนไพร ผู้ใด ชาวบ้านเขาก็มี
ผู้ใดเป็นพ่อครัวมื้อนี้
พ่อครัวพ่อครัวยูทูบเบอร์เฮ็ดเองมื้อนี้
พ่อครัว น้ำมนต์คนโก้
น้ำมนต์คนโก้เฮ็ดเอง
ครับ
เอาสิพาเพิ่นเฮ็ดต้มไก่บ่
เบิ่ง
เอา
เฮ็ดต้มไก่ครับ
มีหยังแหน่อันดับแรก
มีตะไคร้ มีสมุนไพรของเฮาแหละครับ แล้วก็ใส่ไปในหม้อเรียบร้อยแล้ว
ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะ
ครับผม
โอเค
น้ำก็เดือดแล้วครับ
น้ำเดือดแล้ว ตอนนี้ ไก่ก็ฟักไว้แล้วเรียบร้อยเนาะ
ครับ ไก่
น้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่ไก่เลยบ่ เดือดแล้วบ่นี่
แม่นครับ
เอาใส่ไก่
ใส่ไก่เลยครับพี่น้องครับ
ใส่ไก่ นี่พาพี่น้องกินต้มไก่ ไก่เอามาใส่ครับไก่นี่
ไก่ไปซื้อเพิ่นมาครับ
<laughs> มันไปลักมาแล้ว
ไก่ไปซื้อมาครับพี่น้อง
อ๋อ
โอ้ เต็มหม้อ หม้อบักใหญ่เลยที่นี่ นี่สิเบิดที่นี่ โจ๊ะ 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 มายกหม้อขึ้นครับ โจ๊ะ
เอายกก่อนแล้ว ยกหม้อขึ้นนะ
ทานจังหน่อยนะเพิ่น
เดี๋ยวเอาลึก ลึกตัวนี้ขึ้น ขึ้น ขึ้น
ของก็น้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลา กับพริกเผา
โอ้ ต้มไก่กันสิสุกแล้วพี่น้องครับ ต้มไก่สมุนไพรครับผม
ต้มไก่สมุนไพร
เนี่ย ต้มไก่สมุนไพรครับ ต้มกินกลางเดือน บ้านๆ กินแบบบ้านๆ
เอาใส่กิน
ฮะ นี่ก็ได้
ใหญ่นะกินเลย
ผักอีตุพี่น้อง
คือตัวหมดกันบ่
ใส่เลย
ตรงนั้นก็ได้ยิ้มบ่ เอาติ๊บของก็น้ำปลาไหม โทรไปเมื่อกี้คือบ่รับ
เอ้า โทรไปจังไหนมันบ่ดังไปเสีย
เอาปูเนี่ย สาดปูเนี่ย
แปลว่าไปย่างมาเออไปขี่รถ
เดี๋ยวมึงจะโทรไป ไปขี่รถอยู่เนาะ
ออกมานำรถ ออกมานำจักหน่อยรถ มันแดดป่าวะ
นัวดีดีพี่น้อง
นัวดีแล้ว
ต้มไก่ครับ เอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลย ยังได้สมุนไพรบ่ทันออกฤทธิ์อยู่เนาะ
เห็นไหม เขาอุ่นไหม
เดี๋ยว
เอาออกมา
อ๋อ พี่น้องมาเด้อ บัดนี้นี่
อันนี้เขาวัด
เอาใส่ถ้วยหน่อย
กินข้าววัดแล้วจังนั้น มดต้องเข้าไปกองไว้สิ
โอ้ย มดขึ้นไกลบ้าง
เนี่ย เอาใส่ถ้วยนี่ไหม เข้าไหม
ว่างเลยดิเนาะ
เอาไปยัง
โอ้ย หยอเนาะ
กินอยู่
ผงมันค่าถ้วย มา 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 เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำกัน
มาทองมา นั่ง
เที่ยงเหรอวะ เที่ยง
มาเด้อพี่น้อง มากินของกันได้อบัดนี้กับต้มไก่ ตำบักหุ่ง
ต้น เอาเรือมัน
เอาเรือ
ปลาเจียวไหม
เดี๋ยวให้โคกตำเป็นไง
เอาอยู่ดีว่ามีโคกว่ะ
มันบ่ใส่โคก
บ้านไทยโสดเนาะ
<laughs> ใส่โสด เอ้า แต่กี้ป้าอยู่ก็มีเบิดทุกอย่างเลยล่ะ
เสียงใส่มัน
เขากินอยู่นี่บ่
บ่
อ๋อ
ใส่โสดอยู่ผู้เดียว
ปีนี้ละ เราเสียวเมีย ตั้งเป้าละปีนี้
แม่นบ่
เอาเนี่ย
ปีนี้ต้องมีผู้สาวให้ได้ มีแฟนให้ได้อะไรเนี่ย
ข้อยก็ไป ข้อยก็ไปนอน
เป็นไง เป็นไง ต้มไก่ ต้มไก่เป็นไง ต้มไก่ ต้มไก่
โอ้ สุดยอด
ต้มไก่สมุนไพร
เอา
มาไป
เอาหม้อออก
นี่ละ เนี่ยมันนั่นจังได้ตักให้อีกง่าย
คนเสียน้ำยังไง
เขามีคนคนเฮา มีเท่านี้บ่
มันก็มีแล้ว
เขาฮ้อน
บ่ ว่าที่ซ้อนมาสามคน
บัว เอาเขาฮ้อนมา เอาน้ำรถ ว่ามันดึงติดหน้ากวางเลยเพื่อนเลย
คือพ่อย่ำแบกฟ้อนเขาเนี่ย
มันเป็น
หึ มันเมื่อยเขาจะเอาเขาทิ่มมันนะ
ก็เป็นต้มไก่ที่ว่าสมัยนั้นตั้งแต่เขาเจ้าใส่ไม้ตีเขานะโจเนาะ ก็จริง โอ้ย ตีเพียงผู้สาว ตีเพียงผู้ว่านี่ยังไง
นี่เด้ เขาก็ติดหน้ากอง เขามา
เจ้าทุกมื้อนี้รถสีอย่างเดียว รถสีก็เริ่มตกงานแล้ว
สำเร็จรูปเลยเนาะ มันจะมาเสียเวลา
อาจารย์ที่บ้านให้เป็นธรรมชาติแล้วนะ
อาจารย์ อาจารย์
ข้อสอบก็บอกไปนะมัน
โอ้โห ได้กันก็
<laughs>
คนบ่บอกครับมันคืออะไร
มันก็ตำคือตำให้ร้านหน่อย แต่ว่าใส่พริกด้วยเหรอ เผ็ดบ่ล่ะ
บ่กิน กินกันเนี่ย มดขึ้นไก่ไหมจอย มดขึ้นไก่
มดคันหน่อยหลายเนาะมัน
แต่ว่าง ว่างมันมีไม่มากหรอก เต็ม
เมืองใหม่มันอยู่ทางไหน
เอาเลย
เมืองใหม่อยู่ฝั่งเขาบ่
สวนลิงครับ
เมืองใหม่กับสวนลิงธรรมชาติเนี่ย
เรื่องที่มันบ่
ข้ามทางคุณ
หมดเลย
เพราะว่า
ก็ไปเลี้ยวซ้ายบ่
แม่น
เขาเลี้ยวซ้ายจากถนนเนี่ยไปปุ๊บ ตรงไปปุ๊บมันเป็นโรงเรียนมา ถ้าเขาตรงผ่านโรงเรียนไปเนี่ยคือเมืองเก่า คันเขาเลี้ยวขวาไปเขาสวนลิงนั่นแหละเมืองใหม่
ต้องสวนลิงอะ
สวนลิงบ่ค่อยอยู่เลยถึงไดบ่
บ่ขึ้นขึ้นเสาเลย แสดงว่ายาดีขนาดเลย
มันเนาะ มันหนองคายมาใส่หลายเนี่ย สองผัวเมียจนออกจากบ้านเฮา 2 ทุ่มไปฮอดเพิ่นว่ามัน 5 ทุ่มไป ขี่รถไปเที่ยงถนนแล่นเข้ามาหาอีซั่นว่า มันเมา
อันนี้จักมื้อให้เพื่อน อันนี้จักมื้อละ ประมาณจักมื้อแล้ว กินบ่ ได้กว่าบ่เนี่ย
บ่
ที่เพิ่นซื้อบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมารับบ่
พุ่นแล้วมื้อเงินออกพุ่นแล้ว มื้อเบิกเงินพุ่นแล้ว มื้อดกคนพุ่นแล้ว แต่ว่าไว้วัดคนเด้ ให้ป้าใจเป็นคนปรุงตื่น
เฮ็ดไปกินเที่ยงเนี่ยเว้ยจะ 8 โมง
คนเด้อ
โอ้ย เฮ็ด ต้องเฮ็ดแต่เช้าเลย
ครับ เฮ็ดแต่เช้าแล้ว
คนบัวคนมันหลายนะ
เที่ยงกินพอดี ต้มเปื่อยพอดี
ถ้าบ่ยากหรอกผมวัดเอง หมดบ่
หาแม่เพิ่น ใส่รองเท้า ใส่รองเท้า รองเท้าอยู่ไหน บ่ใส่ละ เหยียบน้ำ เหยียบเหยียบเด้อ
บ่เห็นชุดสไปเดอร์แมนบ้าง
ให้ลูกสาวห้องแรกๆครับ ไปให้เอาขวาน เอารถแมคโคร เอารถดำ ไปจังซั่นนะ ห่วย มันแม่นบ่เนาะ ลูกกูเนาะ คือให้เอาแต่ทุกมื้อนี้คือว่าเอาการ์ตูน เอาตุ๊กตาเงินมันนะ
แบกแนวอยู่เตี้ย
เออ ว่าเป็นจังซี่เลี้ยงตัวว่า โอ้ ไปเอาแมคโคร รถแมคโครอยู่ตลาดเลย 109
เคยเป็นหนองคายตะกี้ กับรถจินดา พ่อแมคโครจอดอยู่ข้างทาง ขี่รถผ่านไป ใครอยากได้แมคโคร ตะกี้มันหน่อยมันซ้ำโศก
ใครอยู่ ผู้ใดน้อเว้าสู่ข่อยฟังว่า ป้ายเขาโฆษณาอยู่สี่แยกขอนแก่นไหมเฮ้ ป้ายใหญ่ไหม
โทรทัศน์ใหญ่บ่
เออ โทรทัศน์ใหญ่ไหม ให้น้อไปให้แอลเอาเนาะลูกผู้ใด <laughs> ผู้ใดว่าสู่ฟังเขาหัวว่าซั่น ที่นี่เขาเททอนใส่หม้อเดียวเลยบ่
ได้ ได้อุ่นไว้ที่เขา
สดน้ำท้องไข่
เออ ก็มันกินอะไรกินน้ำ
คือเบิ่งหวังมึง
เบิ่งหวัง เบิ่งหวังจะอยู่ทางล่างตัว
ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ช่างมันก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับผม ช่างมันก็ลงมือเฮ็ดงานต่อไปแล้วนะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาต้มไก่สู่พี่น้องกิน แซ่บพี่น้องแซ่บ สำหรับคลิปนี้น้ำมนต์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กดติดตามให้น้ำมนต์พาลุย สวัสดีครับ